ครับวันนี้นะครับผมก็นำท่านผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวที่หนองใหญ่นะครับ ก็มาจากศาลากลางจังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา ครับ เข้าทางหนองใหญ่นะครับ ก็จะไปเที่ยวที่ ที่สะพานที่จะไปดูกวางนะครับ ที่หนองใหญ่กันนะครับ ในวันนี้ ต้องมาเที่ยวเย็นๆครับ เพราะว่าจะได้ เห็นกวางนะครับ ก็เป็นถนนลาดยางนะครับ เลียบ คลอง ชลประทานนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำอยู่ในในคลองนะครับ ซึ่งเป็นคลองที่มีการขุดลอกนะครับ ในช่วง สมัยที่ในหลวงรเก้านะครับ เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมของจังหวัดชุมพร ก็มียังมีน้ำนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับเลียบสองฝั่งฝั่งคลองนะครับ หรือว่าผมวิ่งทางฝั่งคลองด้านซ้าย อันนี้ก็เป็น เป็นช่วงยามเย็นนะครับของ วันที่สิบหก เมษายนนะครับ ช่วงหลังสงกรานต์พอดี ครับ ก็มีการปรับปรุงนะครับก็รู้สึกว่าก็สวยงามดีดีนะครับ มีการ มีการกองดินนะครับ น่าจะมีการเตรียมการก่อสร้าง อะไรอะไรสักอย่างนะครับ ก็ดูแล้วมันเป็น อากาศดีครับวันนี้นะครับ ดูจากสภาพท้องฟ้านะครับแล้วก็ บริเวณ สองข้างทางนะครับ อันนี้คือเป็นที่ที่สำหรับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับช่วงหลังสงกรานต์ เย็นๆอย่างนี้ก็ก็โอเคครับสบายอากาศสบายดีครับ เป็นสวนสาธารณะของจังหวัดชุมพรนะครับ ก็บรรยากาศดีมากเลยครับ โอ้โหคนน่าจะเต็มแน่เลยวันนี้ในวันนี้ครับ สะพานชมกวางครับ มองเห็นแต่ไกลไหมครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศหนองใหญ่นะครับ ชุมพร ชมกวางครับ
พี่จูบชนน้องนะลูก พี่จูบ
อันนี้คือสะพานชมกวางนะครับ หนองใหญ่แอดชุมพร เป็นสะพานแขวนนะครับ เดินโอ้โห โยกไปโยกมาครับโคลงเคลง อ่า นี่ถึงกลางสะพานแล้วครับ ก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะนะครับ อ่า เห็นกวางแล้วครับ มีกวางครับ นอนกันเต็มเลยครับ โอ้ กวางครับ นอนกันเต็มเลยในวันนี้นะครับ เรามาเจอกวางนะครับ ก็มีคนนะครับมาเที่ยวชม ชมกวางกันเยอะเลยครับวันนี้ แต่ว่ากวางก็ นิ่งนะครับไม่ตื่นคนครับ โอ้โหครับ นับได้เลยครับเนี่ย ว่ากี่ตัวครับ ก็อยู่ใต้ต้นไม้นะครับต้นกระถินเทพานะครับข้างบน ไม่ตื่นคนเลยครับ
น้ำหนักสูงสุด
นับโดยประมาณนะครับประมาณห้าสิบตัวได้ครับ ประมาณห้าสิบตัวได้ครับ เห็นแต่ไกลเลยครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ข้ามไปอีกฝั่งนะครับนะฮะ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับเห็นแต่ไกลนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสัตว์โลกน่ารักนะครับ เดี๋ยวไปดูศาลาชมกวางนะครับ เอาแล้วครับ มีทั้งกวางทั้งเป็ด ศาลาชมกวางหนองใหญ่แอดชุมพร อีกฝั่งก็จะเป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็มีสะพาน มีสะพานข้ามอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็แสดงให้เห็นว่ามี มีเกาะ ก็แสดงให้เห็นว่ามีเกาะนะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับแต่ว่าต้องขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นสะพานไม้ยาวนะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับในวันนี้ ที่สะพานชมกวางหนองใหญ่นะครับ ประวัติความเป็นมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายการัน สุภกิจวิเลขการ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร สมัยนั้น เล็งเห็นว่าพื้นที่หนองใหญ่มีป่ามีน้ำ ทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ และมีบริเวณกว้างเหมาะเป็นที่อยู่ของกวาง จึงได้ประสานไปยังกรมปศุสัตว์ เพื่อขอกวางมาเลี้ยงที่โครงการ กรมปศุสัตว์ได้ตอบรับและส่งกวางอายุ สาม ปีจำนวน สิบ ตัว ตัวผู้ หก ตัว ตัวเมีย สี่ ตัว มอบให้กับโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ ตำบลบางลึก อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร โดยสายพันธุ์กวางที่นำมาปล่อยเป็นพันธุ์บลูซ่า ที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์หนองกวาง จังหวัดราชบุรี ทำการพัฒนาสายพันธุ์เพื่อเลี้ยงในเชิงเศรษฐกิจขายเนื้อและตัดเขาขาย ซึ่งในปัจจุบัน มีกวางอาศัยอยู่ในพื้นที่หนองใหญ่มากกว่า หกสิบ ตัว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายณรงค์ พลละเอียด ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร สมัยนั้น ได้รับมอบหมายให้นาย กุมพลพฤติพฤกษ์โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดชุมพร ดำเนินการออกแบบก่อสร้างสะพานแขวนเพื่อชมกวางภายในพื้นที่หนองใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายวิบูลย์ รัตนพรวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้ให้การสนับสนุนงบประมาณจังหวัดชุมพรเพื่อก่อสร้างโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงตามรูปแบบประชารัฐศาลาเพื่อชมกวางและทิวทัศน์สะพานแขวน ทางเดินธรรมชาติและและที่พักระหว่างทางเดิน นะครับจำนวนเงิน แปดล้านบาท กวางรูซ่าชื่อไทยก็คือกวางรูซ่านะครับชื่อสามัญก็คือรูซ่าเดีย ชื่อวิทยาศาสตร์ Cervus timoriensis นะครับ ลักษณะโดยทั่วไปก็เป็นกวางขนาดกลางนะครับลำตัวมีสีน้ำตาลเหลืองน้ำตาลเทาเพศเมียนะครับจะมีสีอ่อนกว่าเพศผู้ สายพันธุ์ชวารูซ่านะครับน้ำหนักโตเต็มที่เพศผู้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมนะครับเพศเมีย หกสิบห้าถึงเก้าสิบกิโลกรัมนะครับ เพศเมียหกสิบห้าถึงเก้าสิบกิโลกรัมสายพันธุ์โมลักกันรูซ่านะครับ สายพันธุ์โมลักกันรูซ่า น้ำหนักโตเต็มที่เพศผู้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมเพศเมีย ห้าสิบถึงหกสิบกิโลกรัม อุปนิสัยนะครับชอบอยู่เป็นฝูงนิสัยค่อนข้างตื่นตกใจง่ายโดยเฉพาะพ่อแม่พันธุ์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ เมื่อตกใจจะวิ่งหนีและสามารถกระโดดได้สูงมากประมาณสองเมตรกวางเพศผู้ในช่วงที่เขาแข็งแรง ช่วงที่เขา ช่วงที่เขาแข็ง ช่วงที่เขาแข็งจะแสดงอาการ ดุร้ายหวงตัวเมียจะไม่ให้ตัวผู้ตัวอื่นเข้าใกล้และจะแย่งชิงตัวเมียโดยไล่ขวิดกันนะครับจนกว่าอีกตัวหนึ่งจะยอมแพ้ และวิ่งหนีไปเองซึ่งบางครั้งจะขวิดกันจนขาหักอาจถึงตายได้ กวางที่จับแยกจากแม่มาเลี้ยงตั้งแต่เล็กอายุ ไม่เกินสองเดือนค่อนข้างเชื่องนะครับและก็คุ้นเคยกับคนเลี้ยงทั้งเพศผู้และเพศเมียนะครับสามารถปล่อยออกมา เดินเล่นกับ คนได้นะครับเมื่อถึงระยะที่เขาแข็ง กวางเพศผู้ที่คุ้นเคยกับคนจะดุมากนะครับจะแสดงอาการเดินเข้าหาแบบช้าๆขนที่คอจะตั้งชันนะครับร่องที่ใต้ตาจะเปิดออกทำริมฝีปากม้วนนะครับฉี่เป็นวงใส่ตัวเองกระทืบเท้าและทุ่มตัวเข้าใส่นะครับพร้อมที่จะขวิดเมื่อคนเข้าใกล้นะครับในลูกกวางที่จับมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กอายุไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ส่วนใหญ่จะ ดูดขวดนมได้เองนะครับแล้วก็กินเก่งมาก กวางอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนสามารถกินได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตรต่อตัวต่อวันนะครับ แต่ถ้าจับเมื่ออายุเกินหนึ่งเดือนไป แล้วเนี่ยจะสอนให้ ดูดขวดนมยากมากและก็บางครั้งไม่ยอมกินนมนะครับจนต้องมีการบังคับให้กิน ถ้าจับมาขังคอกเพียงตัวเดียวก็จะวิ่งชนรอบคอกทำให้ได้รับบาดเจ็บ ลูกกวางจะป่วยและก็ตายได้นะครับ จะต้องจับมาพร้อมๆกันหลายๆตัว เพื่อไม่ให้ลูกกวางตื่นมากนัก ช่วยลดการบาดเจ็บและตายลงได้ ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการเลี้ยงกวางรูซ่าก็คือว่าเนื่องจาก เนื่องจากกวางรูซ่าตื่นตกใจง่าย และกระโดดได้สูง ซึ่งการจัดการต่างๆ จะทำค่อนข้างลำบากเช่น การไล่ต้อนฝูง เพื่อทำเบือสัตว์ การรักษาพยาบาลและตัดเขาอ่อน วิธีการคือต้องไล่มาทั้งฝูง ในช่วงอากาศเย็นเท่านั้น มิฉะนั้นจะเกิดการสูญเสียมากครับ ลักษณะทั่วไปของกวางลักษณะนะครับทางชีววิทยา ฟันกวางมีฟันแท้และฟัน ฟันกวางมีฟันแท้และฟันน้ำนม ฟันน้ำนมมีทั้งหมด สิบหก ซี่ ฟันแท้มีประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ ซี่ กีบ กวางทุกตัวจะมี สี่ นิ้ว สอง นิ้วกลางใน จะติดกันกลายเป็นกีบเป็นสัตว์ที่มีกีบคู่ กระเพาะนะครับมีสี่กระเพาะคือกระเพาะส่วนที่มีลักษณะคล้ายผ้าขี้ริ้ว รังผึ้ง สามสิบ กลีบ และก็กระเพาะจริงกวางส่วนใหญ่จะไม่มีถุงน้ำดีนะครับ ยกเว้นกวางมูส บริเวณตาแต่ละข้างโดยเฉพาะกวางเพศผู้นะครับ จะมีแอ่งน้ำตาขนาดใหญ่เรียกว่าต่อมใต้กระบอกตา ทำหน้าที่คัดหลั่งสารที่มีกลิ่นฉุนมากให้ไหลออกมาตามร่องน้ำตานะครับที่มุมตาด้านใน โดยกวางจะเอาหน้าไปเช็ดดู โดยกวางจะเอาหน้าไปเช็ดถูตามต้นไม้เพื่อเป็นการสื่อสารและบ่งบอกถึงอาณาเขตที่อยู่ของตนนะครับ เขากวาง กวางตัวผู้ทุกชนิดจะมีเขาตัวเมียไม่มีเขานะครับยกเว้นกวางชะมด ตัวผู้จะไม่มีเขาและกวางเรนเดียร์ชนิดเดียวกัน ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับที่มีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมีย เขากวางเป็นอวัยวะที่เจริญเปลี่ยนแปลงมาจากส่วนเนื้อเยื่อชั้นนอกโดยงอกติดกะโหลกด้านหน้านะครับ frontal bone นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นส่วนของกะโหลกศีรษะ เขากวางจะผลัดและงอกขึ้นใหม่ทุกปี กวางหนุ่มที่เขาขึ้นเป็นครั้งแรก เขาจะไม่แตกแขนง เขาจะแตกแขนงตามสายพันธุ์นะครับ เมื่อเขาขึ้น เอ่อ เมื่อเขาขึ้นในครั้ง ต่อไปนะครับ นมกวางตัวเมียมีหัวนมสี่หัว โดยทั่วไปจะมีเพียงหัวนมเดียวที่ทำหน้าที่ให้นม การตกลูกนะครับ โดยปกติแล้วจะตกลูกครั้งละหนึ่งตัว ปีละครั้งนะครับ